เมื่อคุณปู่อามูโรเลกลับมาอีกครั้งใน Mobile Suit Gundam RX 782 ล่าสุด collab กับทาง Call of Duty พูดมาสักขนาดนี้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เอื้อในแพ็คประกอบไปด้วยหุ่น Gundam RX 782 อาวุธหลักของตัวละครเป็น SMG Striker เวลายิงจะเป็นแบบนี้ บูม เรียกว่าชื่นชอบได้เลยละ Beam Saber บอกได้เลยโหมดซอมบี้อะไรก็หยุดไม่อยู่ ถ้าพวกเองมาเยอะขนาดนี้ก็ต้องเจอแสงเลเซอร์ลุง kamnan นี่แหละเข้าไป ไม่ว่าพวกไหนก็เข้ามา โล่ RX 782Q และท่าไม้ตาย New Type Finisher แม่ นอกจากนี้ยังมีนามบัตรเหรียญตาสติกเกอร์พวงกุญแจวอลเปเปอร์หน้าโหลด ประมาณนี้สำหรับแพ็ก Gundam อามูโรเลไหนๆก็มากันแล้วเดี๋ยวไปลอง SMG ในโหมดแผนที่ Rebirth และ Fortune loadout เน้นแต่งยิงไวจะเป็นยังไง มาดู
มันอยู่ข้างบนว่ะ
Your squad made it to the safe zone. Target down. Marking the rest of them.
เฮ้ยข้างล่างมันจะขึ้นปะวะ
Enemy UAV overhead.
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีลอยลอยลอย
Enemy soldier incoming.
Requesting close air. Target marked.
Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike inbound. Flash, good kill.
ข้างล่างอ๋อมันบินขึ้นมาแล้วเนาะผมยิงสลิงทิ้งอ่ะข้างล่างผมไปดักดูแป๊บนึง
Target area marked. You're cleared hot.
Copy. Longbow 3-1 on approach. Strike inbound.
Found the decon station.
Friendly loadout drops on the way.
ข้างล่างเคลียร์
Shots missed. No joy.
ผมเอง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 
Enemies deploy the counter UAV.
Frag out.
ปาผิดเอานี่นี่
Battery low on the Mosquito.
Enemies dropping into the AO. Occupation scan.
เอาเลย
Throwing a stun grenade.
Enemy surveillance is active. Stay low or use the water for concealment.
โดนโดนโดนก็ แตกไม่ยอมลงก็แตกหนุ่ม
We lost that sumbitch. Bounty contract's been pulled.
น็อก
นอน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 
Enemy recon is scanning the area.
นอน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 
ข้างบน
Stay low.
นอนนอนนอนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนสุดกับบ้านนัว
Enemy UAV overhead. Enemies located.
เข้าเลยเข้าเลย
Throwing grenade.
Only 25 remain. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
เฮ้ยมันอยู่หอข้างบนสุด
Get hunting.
มีคนโกสลงมาปะวะ
ลงขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยมันน็อกมันน็อกถ้าไม่ชุบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโหลดมันโหลดมัน
ข้างบนนะอีกข้างบนอีกชั้นหนึ่งเกือบแล้วคุณท็อปพอดีมันลมซุปอยู่นั่นน่ะ
Grenade! Get back!
ได้นี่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 กำลังมากำลัง มา
Stun grenade out!
Moving to my mark. Moving.
โอเคโอเค คุณแทนดูบ้านหลังไปเดี๋ยวผมดูเออ
Frag out! Throwing a stun grenade!
มันโดดไปเรือแล้ว
Kill confirmed. We located the rest of them.
นี่นี่นี่
กำลัง ช่วย
You got gas moving in.
Moving to my mark.
โอ้ย
Enemy UAV overhead.
ไม่
ใจเย็นใจเย็นนะเราเหลือมันล็อบบี้มันเหลือน้อย
All right, your squad's in the safe zone.
แล้ว คนเดียว
เดี๋ยว
Enemies are dropping into the area.
มีตัวลง
Watch the skies.
หอลงหอ หอตาย
Throwing grenade! Stun grenade out!
บ้านเราใช่อยู่ ข้างล่าง
Frag out! Throwing a stun grenade!
บ้านเราใช่ไหม
ตายพาวเนี่ย
Moving to my mark.
เอาเลย
Got contact! Stun grenade out!
อยู่ไหนลงไปข้างล่างเลยเหรอ
โอ้ยเอ้ย
Bounty targets are up. Get after them.
เหลือ20ตัวระวังข้างบนเนี่ย ได้ได้
เฮ้ยข้างบน
เออผมก็มาแล้ว น่าจะมีน่าจะ
Gas is closing in.
มี
Enemy movement!
Head to the safe zone.
ใครยังไม่มีเซลล์
อยู่ชั้นบนปะวะ
ใช่ครับชั้นบน
หรืออยู่ชั้นล่างวะ
จองไป
Planting Claymore!
จองไปแล้ว
Moving!
นัดเดียวฮะ ถ้าเห็นนิ่งๆก็สไนเลย เอ้ยหลังมาหลังมา ได้เลยฮะได้ แต่หน่อยก็ดีนะครับ
Tossing smoke grenade.
ได้ครับ
Contact.
ไว้ก็เจอระเบิดไปอะ
สวย
วางระเบิดไว้อะ
วางทัศไมไว้ของดีแอร์
<laughs>
Gas is moving.
ของดี
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
เอาเลยเอาเลย
ซ้ายซ้าย
ไปไล่ละ อยู่ ผมแดงอยู่ผมเล็งอยู่
เล็งไว้นะเดี๋ยวผมกลางอันนี้ก่อน
Friendly Guardian is active.
กลางอาณาเขต เอ้ยมีตัวร่อนมา
เข้าไปบ้านนั้นหนึ่งคน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เราไม่ต้องลงไปเราไม่ต้องลงไปตรงนี้
วงบีบวงบีบวงบีบอยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่ในบังเกอร์ก็ได้เล่นบังเกอร์บังเกอร์ล่องดินอ่ะ
เออเออเออ
ผมอยู่ข้างบนนี่
ผมดูเอา snipe เล็งอยู่ ไม่ต้องไปลุยไม่ต้องไปลุยระยะใกล้ครับ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
You're losing ground.
เราได้เปรียบมันครับ
Move it. Advise you head to the safe zone.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
You got a lot of ground to cover.
มีคนเดียวตรงนั้นนะผมเห็นคนเดียว
เอาผมแอบหลังหินนะผมแอบหลังหินดูไว้ก่อน
นี่มันไปข้างหน้า
นี่ขึ้นมาแล้วมาแล้ว อุ้ย
ตรงนี้เก็บ
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรฮะ
คุณท็อปขยับมาได้ไหม
ได้ได้ได้
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันข้างบ้านข้างบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมยิงมันไม่กระตุกเลยเหรอวะ
เอาเลือดก่อนเอาเลือด
เติมเกาะด้วยฮะ
Guardians lost power.
Hostiles deploy the Mosquito.
เหลือ3ตี้อ่ะ มันไม่ยิงกันเลยเหรอ
คุณท็อปไปอยู่หน้ารถ
โอเค
Three squads left in the war zone. Stay alert.
ไปปะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ตายตายตาย
มันชุบมันชุบ
Squads in the top five.
ชุบได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบให้แป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่ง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 
ใส่เกราะก่อนใส่เกราะก่อน
แต่เลย คุณแทนดูบนหัวให้หน่อย
โอเคฮะ
ผมวาง UAV เล็ก อยู่
Hostile bomb drone is active.
อยู่ข้างล่าง
นี่ไงบอมโดนมาคุณท็อปยิงบอมโดนให้หน่อย
Finish your mission. Take them down.
เออ
มันทำอะไรไม่ได้ละ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ไม่ต้อง
เดี๋ยวผมไปซื้อหน้ากากไว้ก่อนวะ
ได้ได้ได้ไปซื้อเลย
หน้ากากหน้ากาก
จะน็อกจะน็อก
แข็งใจไว้แข็งใจไว้
วิ่งวิ่งมาแล้วมันวิ่งไปแล้ว
เห็นอยู่เห็นแล้วเห็นแล้ว หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าลูกพี่ เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Eliminated.